สวัสดีครับ ก็วันนี้มีไมค์สายอยู่ตัวหนึ่งนะที่ว่าราคาคุ้มนะ ราคาไม่แพงนะ แต่ว่าให้ อุปกรณ์มาเยอะมากแล้ว เปิดมาก็จะเจอกระเป๋าก่อนนะครับหนึ่งใบนะครับ อ่ากระเป๋าหนึ่งใบครับ แล้วก็ เป็นไมค์สายที่ของแถมดีที่สุดและเยอะที่สุดแล้วนะ ตัวนี้ผมเช็คมาหลายรุ่นแล้ว สายอย่างดีเลยนะครับ สี่จุดห้า เมตรดูนะครับ นี่ สายอย่างดีนะครับ อ่า สองอย่างนะครับ คอสายเกลียวทองเลยนะครับ คอไม้สายเกลียวทองเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวไม้กันบ้างนะครับ อ่า อันนี้คู่มือนะครับ อ่า ตัวไม้เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวมาแกะดูนะ โอ้โห โคตรเหนียวเลย นี่นะครับ อ่า ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ดูหัวมันหน่อยครับ เป็นไง ตัวละหกร้อยเก้าสิบรวมจัดส่งนะครับ อ่า ก็ถือว่าใช้ได้อะครับ นี่ ไม้สายตัวละหกร้อยเก้าสิบรวมจัดส่งนะครับ อุปกรณ์ก็เท่าที่เห็นเลยนะครับ อ่า สนใจทักมานะครับ ร้านโกโก้มิวสิคครับ สวัสดีครับ